บ่ายโมงกว่าแล้ว ยังไม่มีวี่แววว่าปลามันจะกินเลย
ยังสงครามยังไม่จบ
สู้ไหม
สู้ต่อไป
สู้ ติดตามต่อไปทุกคน
วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ปนสาระบ้าๆบอๆบ้างนิดหน่อย คำเตือน บางช่วงบางตอนอาจมีถ้อยคำไม่สุภาพ ขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้าตามเนื้อหาที่นำเสนอ และขอขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอชุดนี้ ครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ หมายกระพงนะฮะหมายสะพานที่เดิมนะครับ กับช่องน้าแรก Fishing Channel นะครับ วันนี้ก็ ผมมาถึงที่นี่ตั้งแต่ประมาณตีห้าครึ่งแล้วนะครับ มาเตรียมของเตรียมของลงคันเบ็ด เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าน้ำวันนี้มันขึ้นช่วงเช้านะครับ มันยังขุ่นอยู่นะฮะกระแสน้ำมันยังใช้ไม่ได้นะฮะต้องก็ต้องตื้อรอเวลาต่อไปนะครับ ก็มาดูซิว่าปฏิบัติการที่สะพานวันนี้นะครับ จะประสบความสำเร็จกับการล่าปลากระพงหรือเปล่านะครับ ตามดูกันนะครับ กลับมาแล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ และต่อๆไปก็ช่วยสนับสนุนช่วยกดติดตามนะครับ ช่องเล็กๆนี้ตลอดตลอดไปด้วยนะครับ โอเคครับ ตามชมผลงานกันนะครับ ครับ สีน้ำนะครับ น้ำขึ้นเยอะนะครับวันนี้นะฮะ แต่ยังขุ่นคลักอยู่เลยนะครับ เราก็คงต้องรอให้น้ำมันตกตะกอนใสซะก่อนนะครับ ถึงจะเริ่มมีปฏิบัติการของปลากระพงนะฮะ ดูนะครับ กอจงกอจากโคนตะโพกจากท่วมหมดเลยนะครับ แล้วก็ท้องฟ้าวันนี้นะครับ รู้สึกว่า มันมีเมฆฝนมาด้วยนะครับ ตามลุ้นตามลุ้นตามชมกันนะครับ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ครับ เห็นสีน้ำวันนี้นะครับ เสียดายนะครับ มีแต่กุ้งเป็นนะครับ วันนี้ไม่มีกุ้งตายมาเลยนะฮะ คืนนั้นมาจั่วปรากฏซะอย่างมันเลยนะฮะ ดูสีน้ำวันนี้นะครับ สีน้ำอย่างเงี้ยนะฮะ ปลาดุกปรากฏจะกินดีนะครับ แต่ก็ไม่อยากจะเอากุ้งเป็นมาทำให้ตายแล้วไปตกมันนะฮะ เสียดายนะครับ ก็ ปรากฏก็เพิ่งจะกินไปนะครับ วันนี้เรามาเฝ้ากระพงกันดีกว่านะฮะ ตามดูกันนะครับ ว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ เช้าๆนะฮะ เวลาพูดลิ้นอาจจะพันกันหน่อยนะครับเมื่อคืนหนักไปหน่อยนะ ยังไม่ค่อยจะส่างดีนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าเวลาปลากินวิ่งจะมีหน้าทิ่มหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ตามดูกันนะครับ ครับสภาวะน้ำตอนนี้นะฮะก็ยังลำบากอยู่นะครับ ยังลงแล้วก็ค่อนข้างจะขุ่นนะฮะวันนี้นะครับ ผมว่าเกิดจากสภาวะลมแรงด้วยนะฮะจากทะเลด้านนอกนะครับมันทำให้น้ำข้างในเนี่ยขุ่นไปหมดเลยนะครับ ก็ต้องรอลุ้น อีกสัก ประมาณชั่วโมงนะฮะรอจังหวะน้ำเทอะแล้วก็ไหลขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะจะดูซิว่าวันนี้จะมีปฏิบัติการของกระพงหรือเปล่านะครับ ตามชมกันต่อนะครับ
คนดูบรรยากาศ ร้อนไหมคะ
สงสัยวันนี้จะ Fail ป่านนี้ปลายังไม่ฉวยเลย
<laughs>
รอต่อไป
สู้ต่อไป อากาศร้อนมากเลยทุกคน น้ำสิ ลมเย็นนะ แต่ร้อนมากอ่ะ
ปักไว้ให้เรือมันอยู่ตรงกลางให้มันอยู่ตรงน้ำเนี่ย
ให้มันขวางคลองก็ได้ ตกปลา ต้องขวางอ่ะ
ใช่ใช่เพราะเราต้องดูเนาะ
เพราะมันหลายคัน
เป็นไง
เจอแว้นเข้าว่ะ
เรือรถฟังเราเหรอ ไม่ไม่ดูไม่
วางยาใช่ไหมพวกมาแล้วรูดลุกเลย
เจอไงมัน
เออไม่เหมือน
มันก็ดีอยู่ข้าง
ความเจ็บพอๆกับปูมา
ทุกคน
แหลมด้วยนะก้ามเขาอะรออะไรครับผมเจ็บร้องนะ
ตอนนี้เป็นเวลา
ติดขยะเคยโดนหนีแล้วกูง่ามกามมาร้องนะ
บ่ายโมงกว่าแล้ว ยังไม่มีวี่แววว่าปลามันจะกินเลย
ตอนที่คนติดมาด้วย
อากาศร้อนมาก
ปลากินไปลากแผลเลย
มีตอดไปรอบเดียวรอบเดียวเอง
รับ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววว่าปลาจะกิน
เออเป็นครับ ติดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อากาศร้อนมากทุกคน
มีใครดูเลยอ่ะกุ้งหายไปหัวหายไปแล้วเนี่ย
ตุเลาอ่ะ น่าจะเป็นตุเลา
หัวหายไปแล้ว
ติดตาม
วงส่วนมากไม่ค่อยขาดหัวบี้เฉย
ต่อไปทุกคน
คือใครเป็นอะไรในเรือ
ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เกิดสภาวะน้ำตายนะครับ ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับ กุ้งเป็นที่ลงเบ็ดเอาไว้ทุกคันนะครับ ก็โดนปลาเล็กปลาน้อยลุมกัดลุมแทะขาไม่มีเหลือสักตัวนะฮะ สำหรับเทปนี้นะครับ ก็คงจะหมดโอกาสที่จะเฝ้าปลากระพงได้แต่เพียงเท่านี้นะครับ และต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เทปตอนผมลาเทปนี้นะฮะลืมกดอัดเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ รอบหน้านะครับ สำหรับเทปนี้ก็ Fail นะครับแห้วตามระเบียบนะครับ
คน
วันพระสิบห้าค่ำ
อากาศร้อนมากๆเลย
วันนาน
ช่วยกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ
ปลากิน
เราจะสู้เพื่อทุกคน
น้ำน้ำอย่างเงี้ยต้องบางประกง
เพื่อให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมช่องของเรานะคะ
บางประกงน้ำสองสามสี่
บ๊ายบาย
แต่บางประกงเล่นกัน